โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในช่อง YANG-GY นะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมจะไปทำคลิปแกล้งคนนะครับผมซึ่งเราจะแกล้งแบบว่าแต่งตัวเป็นแบบตัวกากๆไปเลยนะไปปั่นประสาทผู้เล่นใหม่เดี๋ยวเราต้องไปเก็บบิเซนโตะด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรู้นะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะรู้หรือเปล่านะว่าเราแบบเออเป็นผู้เล่นแบบที่ไม่ใช่แบบ newbie ก็เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับผมแต่ต้องไปในที่โลกใหม่เนาะเดี๋ยวก่อนครับทุกคนก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปโลกใหม่นะครับผมเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับผมนี่นะชุดเสื้อผ้าที่ผมใส่อยู่ตอนปัจจุบัน
โอเคครับทุกคนสำหรับใครนะครับผมที่กำลังหาร้านโคตรเกรียนรับฟาร์มโคตรถูกนะครับผมผมแนะนำเลยครับผมร้านนี้นะครับผม Sunny X Shop บริการฟาร์ม Blox Fruits King Piece Grand Piece All Star นะครับผมแล้วก็มีบริการรับกดผลใน map Blox Fruits game pass Blox Fruits ด้วยนะครับทุกคนมีบริการกดเพชรด้วยนะทุกคนอ่ะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยสนใจอยากฟาร์มร้านนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมสามารถกดลิงก์ได้เลยนะครับหรือว่าจะพิมพ์ตามนี้ก็ได้นะ Sunny X Shop นะครับผม
โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะแต่งเป็นแบบตัวกากๆเลยนะครับนี่คือยังกากไม่พอหรอหรืออะไร <laughs> ยังกากไม่พอเหรอเนี่ยผมว่าแบบเนี้ยก็กากแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไงมันถึงจะกากกว่านี้โอ้โหคือแบบดูยังไงก็ไม่รู้อะว่าคนเล่นแบบนานแล้วอะทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้มาโลกเก่าแล้วนะครับผมมีคนฟาร์มอยู่หรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวเราเปิดไฮคีสังเกตดูนะเฮ้ยมีคนด้วยผมจะไม่มากวนคนที่ฟาร์มเกาะแรกนะครับผมเพราะว่าขนาดเขาฟาร์มเกาะแรกอะเรายังมากวนอะมันไม่ใช่นะครับผมจะไม่มากวนคนที่มาฟาร์มเกาะแรกเนาะโอเคครับทุกคนผมถึงเกาะดิงแล้วนะน่าจะมีคนฟาร์มอยู่นะผมได้ยินเสียงมาจากแถวเนี้ยทุกคนผมเหมือนเห็นคนอยู่อุ้ยคนเต็มเลยเขาไปไหนกันนะผมว่าเขาน่าจะไปตีหนวดขาวนะทุกคนเอาเรือกูโจรขโมยเรือได้โอเคไม่รู้ว่าหนวดขาวหรืออาลองนะแต่ว่าผมเห็นคนนี้เขารีบมามากยังไงอาลองนึกว่าหนวดขาวปะโถจะรอร้านนะครับผมเราเจอคนให้ปั่นแล้วนะครับผมเราจะรอร้านอาลองเลยนะเอาเลยเอาเลยเลยนี่อุ้ยไม่โดนอุ้ยไอเวนนี่อุ้ยได้อุ้ย <laughs> ลาดได้ครับผมแต่ว่ายังไงเขาก็ได้ damage นะแต่ว่าเราลาดได้นะครับผมแชงคูดได้เวลาแล้วนี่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  <laughs> ผมว่าเราอยู่เซิร์ฟนี้ไม่ได้แล้วทุกคนเขาฆ่าตัวตายหมดเลยอะสวัสดีเอ้าเขารังแกเรา นี่ ใครรังแกเราเราต้องรังแกเขากลับ ทำอะไรเราไว้ไหน อยู่ไหนวะ อย่าบอกว่าตายแล้ว หรือยัง โอเค เดี๋ยวเราไปหาคนแกล้งต่อนะครับผม ผมว่าผมควรเปลี่ยนคอนเซปต์ ถ้าผมรักเขายังไงเนี่ย เขาก็ได้แบบได้ภารกิจอยู่ดี ผมจะตีก่อนเลย ผมจะชิงตีก่อนทุกตัวเลยนะ ผมจะดูว่าเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารอดูว่าเขาจะเป็นยังไง ถ้าเราชิงตีก่อนทุกตัว นี่ ชิงตีก่อนทุกตัว นี่ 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 ชิงตี มาดูว่าเขาเป็นยังไงนะ อุ้ย ไม่ ให้เขาตีไม่ได้ ชิงตีก่อน รอครับ อุ้ย นี่ไง นี่ ไม่ให้ตี นี่ ไม่ให้ตี ไม่ให้ตี เอาหาย <laughs> ออกเกมเลย หรือว่ายังไม่ออก ทุกคนเขาออกเกมเลยว่ะ ไหนวะ เฮ้ย ออกเกมเลยอ่ะทุกคน เฮ้ย ไม่น่ามารังแกเขาเลยอ่ะ นี่ ไม่ให้ตี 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 เฮ้ย ไม่ เขาจะเอาตัวข้างบน จบเลย โอ้ย เขาทำร้ายเราว่ะทุกคน โอ้ย โอ้โห ถ้าทีเดียวผมจะไม่พลาดเลยนะทุกคน สองทีว่ะ นี่ไง นี่นี่นี่เขาฟาร์มแล้วเขาฟาร์มแล้ว ลาด ลาดเขาจะหนีเราไหม ดูดู เพราะว่าเมื่อกี้เขาโดนเราฆ่าไง เขาจะหนีเราไหม เฮ้ย เขาหนีเราอ่ะทุกคน เราไม่ทำอะไรนะ ไม่เป็นไร ถ้าหนีเรานายก็ไม่ได้ฟาร์มนะเพื่อน นี่ เขาไปไหนอ่ะ เฮ้ย ไปไหนอ่ะทุกคน คลิปนี้นะครับผม ถ้าใครไม่ชอบผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าใครไม่อยากให้ผมเนี่ยไปรังแกผู้เล่นใหม่ <laughs> นะครับผม หรืออะไรผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ใครมีคอนเทนต์ หรือว่าอยากให้ผมทำอะไรเนี่ย แนะนำก็ใต้คลิปเลยครับผม คอมเมนต์มาได้นะครับผม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ
โอเคครับทุกคนสำหรับใครนะครับผมที่กำลังหาร้านโคตรเกรียนรับฟาร์มโคตรถูกนะครับผมผมแนะนำเลยครับผมร้านนี้นะครับผม Sunny X Shop บริการฟาร์ม Blox Fruits King Peach Grand Peach All Star นะครับผมแล้วก็มีบริการรับกดผลใน map Blox Fruits game pass Blox Fruits ด้วยนะครับทุกคนมีบริการกดเพชรด้วยนะทุกคนอ่ะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยสนใจอยากฟาร์มร้านนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมสามารถกดลิงก์ได้เลยนะครับหรือว่าจะพิมพ์ตามนี้ก็ได้นะ Sunny X Shop นะครับผม